แน่นอนของกาลเวลา วันเปลี่ยน
งานนี้เนี่ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมการกันให้ดีนะเพราะช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์ ไว้ใจอะไรไม่ได้
ไม่ต้องห่วงแล้วครับเจ้านาย ผมจะระดมคนของพวกเราเนี่ยให้ดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มที่เลยครับ ต่อให้สมุนของไอ้เทียนหมิงสั้นเนี่ยมันแฝงตัวมาเป็นมด มันก็รอดเข้ามาไม่ได้หรอกครับ
ก็ดีบอล อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นกันแล้วกันเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันเล่นงานแกเป็นคนแรก
ครับ
เทียนหาว
ครับ
ฉันจะพาคุณผักบุ้งไปร่วมงานด้วยนะดูแลเขาให้ดี
ด้วยชีวิตครับเจ้านาย
หมดธุระแล้ว ขอบใจ
ครับ
ยง กำลังอยากเจออยู่พอดีเลย คือ พี่มีเรื่องอยากจะ ขอความช่วยเหลือจากหยงหน่อย
เรื่องอะไรคะ
เรื่องของที่หน้างานครบรอบสิบปีของโรงแรมเรา คือพี่ต้องการให้หยงไปในฐานะหุ้นส่วนใหญ่ของโรงแรมแล้วก็ น้องสาวของพี่
ไม่ต้องย้ำมากก็ได้ค่ะแต่ยงรู้ตัวดี
พี่จะพาผักบุ้งไปด้วย
พาไปในฐานะนางบำเรอหรือว่า ว่าที่ภรรยาคะ
ถ้าในฐานะนายบำเรอเนี่ยพี่คงไม่ให้ความสำคัญเขาขนาดนี้มั้ง คือ ช่วยดูแลเรื่อง เสื้อผ้าแล้วก็ ไอ้พวกเครื่องประดับอะไรพวกนี้ให้ให้ผักบุ้งหน่อย
ได้ค่ะ แต่ยงจะทำให้เขาโดดเด่นที่สุดในงานเลยแล้วกันนะคะ แค่นี้ใช่ไหมคะ
เออ
ไม่นะ เราจะไม่มีทางหวั่นไหวกับเขาเด็ดขาด เรารักมิ้น รู้ไว้ซะด้วย
ไปดูดาวด้วยกันไหม อยู่ในนี้เนี่ยมันอุดอู้นะ
ไม่อะค่ะ ฉันไม่ชอบดูคนแปลกหน้า
ฉันก็ไปดื่มกับผมสิ จะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นไง
ฉันไม่ชอบดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ มันทำให้เป็นตับแข็ง
เอ๊ะ เมื่อไหร่จะพูดกันดีๆได้ฮะ ในเมื่อเราก็ต้องอยู่ที่นี่กันอีกนานนะ
คุณไปพูดกับสาวของคุณนู่นเลยไป ฉันไม่ใช่คนสำคัญอะไรนักหรอก ก็เป็นแค่นางบำเรอ
แต่นางบำเรออย่างคุณเนี่ย ผู้หญิงที่ไหนเขาก็อยากเป็นทั้งนั้น
แหวะ ฉันไม่เห็นอยากจะเป็นเลย ทุกวันนี้เนี่ยนะ ฉันก็แทบจะกลั้นใจตายวันละสามเวลาหลังอาหารอยู่ละ
แล้วจะต้องให้ผมทำยังไงล่ะครับ คุณถึงจะหายโกรธผม
คุณก็ส่งฉันกลับบ้านสิคะ ฉันน่ะอยากกลับบ้าน ยิ่งใกล้วันเกิดของฉันเนี่ย ฉันก็ยิ่งอยากกลับ ไม่เคยมีสักวินาทีที่ฉันอยากจะอยู่ที่นี่เลย
รอมิ้นนะผักบุ้ง อีกไม่นาน มิ้นจะต้องช่วยผักบุ้งออกมาให้ได้
อยู่นี่เอง ตามหาตั้งนาน
นี่ จะมาหาเรื่องอะไรฉันอีกอะ
ฉันไม่ได้จะมาหาเรื่องเธอ ฉันแค่อยากจะมาคุยกับเธอเฉย
แต่ฉันไม่มีธุระอะไรจะคุยกับเธอ
แต่ฉันมี
เป็นไปไม่ได้หรอกนา คิดมาก
ว่าไงอ่ะ มีเรื่องอะไรก็พูดมาฉันรอฟังอยู่
เธอกับแฟนของเธออ่ะคงจะรักกันมากสินะ
เรื่องส่วนตัว ฉันไม่จำเป็นต้องพูด
ถ้าเธอมีโอกาสได้เจอกับแฟนของเธออ่ะ เธอจะหนีไปกับเขาไหม
แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันมีแฟน
ก็ เดาเอาอ่ะ แหม คนอย่างเธออ่ะไม่น่าจะว่างนี่ ว่าไงล่ะเธอรักเขามากพอที่จะหนีไปกับเขาไหม
มั้ง อย่างน้อยฉันก็ได้กลับบ้านของฉันที่เมืองไทย ไม่ต้องมาอยู่บ้านใครก็ไม่รู้อย่างทุกวันเนี้ย
คุณตะหยง อย่า
นี่แกทำอะไรของแก
คุณนั่นแหละ จะทำอะไร ผมเห็นนะ ว่าคุณจะผลักคุณผักบุ้งลงน้ำอ่ะ
บ้าฉันไม่ทำอะไรที่คิดอย่างนั้นหรอก
มา เดี๋ยวฉันช่วย
ไปเช็คประสาทได้แล้วคนบ้า ฉันต้องการจะวัดตัวเธอพี่เฉินจะให้ฉันจัดชุดให้
ทำไมอ่ะ
เขาคงอยากพาเธอไปเปิดตัวในงานฉลองครบรอบสิบปีของโรงแรมมั้ง
คุณเฉิน ฉันไม่ไปเป็นไม้ประดับให้คุณแน่
ยังไงคุณก็ต้องไป
ฉันไม่ไป
ไป
ฉันไม่ไป
ไปนี่คือคำสั่ง
เอะอะก็สั่งสั่งสั่ง ฉันเป็นคนมีหัวใจเหมือนกันนะ
ผมรู้ว่าคุณมีหัวใจ ผมถึงได้จะพาคุณไปไง
แล้วทำไมคุณถึงไม่พาคนอื่นไปล่ะ ถึงแม้ว่าหน้าตาของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้หล่อมากมายอะไรนัก แต่ฉันว่าคุณน่าจะมีปัญญาพาคนอื่นไปได้นี่
แต่ว่าคนอื่นเนี่ย ไม่ใช่ผู้หญิงของผม ทำอะไรของคุณอะ
อืม เปล่านี่ ไปก็ไป ไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อย อืม
ก็เท่านั้นแหละ
ฉันคงช่วยคุณได้แค่นี้นะ ที่เหลือคุณจัดการเองก็แล้วกัน
แค่นี้ก็ดีมากพอละ ขอบคุณมากนะที่ช่วยผม
วินวิน ยังไงฉันก็อยากกำจัดศัตรูของฉันไปให้พ้นหูพ้นตาเหมือนกัน
เฮ้ยนี่เดี๋ยวก่อนสิคุณ
อะไรอีกอะ
คือ <laughs> ไหนๆคุณก็ช่วยผมแล้วนะ คุณช่วยผมอีกนิดนึงนะ
ได้คืบจะเอาศอกนะ
นะ ไหนๆคุณก็ช่วยผมแล้วอะ คุณก็ต้องช่วยผมให้ตลอดรอดฝั่งสินะผมขอร้องนะคนดีนะ คนดีคนดีนะ
จะให้ช่วยอะไรอีกล่ะ
ก็ คือ
มิ้น นี่แกแน่ใจเหรอว่าแกชิงตัวผักบุ้งออกมาได้อะงานนี้งานใหญ่เขาต้องวางกำลังพรึบแน่
ยังไงฉันต้องเสี่ยง
แต่ถ้าแกพลาดขึ้นมา งานนี้ถึงตายเลยนะเว้ย
ไม่หรอก ถ้าแกกับอาซื่อยอมช่วยฉันมั่นใจนะเว้ย ว่าฉันจะพาตัวผักบุ้งออกมาได้
แล้วมิ้นจะให้ผมช่วยยังไง
คืออย่างนี้นะ อีกไม่กี่วันเนี่ย ไอ้เฉินจะมีงานฉลองครบรอบสิบปีโรงแรม ยินดีที่ได้รู้จักครับ
เช่นเดียวกันครับ